ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel นะครับและเกม Call of Duty Mobile นะครับกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปนะครับในส่วนของกิจกรรมที่ทาง Call of Duty เนี่ยเขาได้ทำการเปิดมาใหม่นะครับเมื่อวานนี้นะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่าอะไรและมีวิธีการทำให้ผ่านแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนมาทางด้านซ้ายมือครับแล้วไปที่หัวข้อคำว่ากิจกรรมครับ จากนั้นนะครับเราจะมาอยู่หน้านี้นะครับซึ่งเป็นหน้าของ Challenger Pass นะครับให้เราเลือกไปที่หัวข้อคำว่าภารกิจครับ จากนั้นนะครับเราจะมาอยู่หน้านี้นะครับให้เราเลือกหัวข้อคำว่าพิเศษครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกไปที่หัวข้อคำว่าอัศวินวิหกเพลิงนะครับแลกรับรางวัลนะครับ อ่าสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับมีชื่อว่าอัศวินวิหกเพลิงนะครับ เป็นกิจกรรมที่เพิ่งเปิดมาเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ผมก็จะมาอธิบายแล้วก็มาสอนเพื่อนๆว่ามันต้องทำยังไงบ้างแล้วก็มีภารกิจอะไรนะครับให้เราได้ทำกันบ้าง นะครับ สำหรับระยะเวลาในการทำกิจกรรมนะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สองกันยายนถึงวันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอันนี้คือระยะเวลาในการทำกิจกรรมนะครับ อ่ะในส่วนต่อมานะครับก็คือในส่วนของการ นะครับเก็บโทเค็นนะครับสำหรับสิ่งที่จำเป็นนะครับก็คือโทเค็นนั่นเองนะครับในการทำภารกิจอัศวินวิหกเพลิงนะครับสำหรับโทเค็นที่เราจำเป็นจะต้องเก็บคือโทเค็นตัวนี้ครับสำหรับโทเค็นตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Hero Signal นะครับเขาจะให้เราทำการเก็บนะครับแล้วก็รวบรวมนะครับเพื่อนำไปแลกรับรางวัลนั่นเอง นะครับ ในส่วนต่อมาครับก็คือในส่วนของภารกิจนะครับที่เรา จำเป็นจะต้องทำเพื่อรับโทเค็นนั่นเอง นะครับให้เพื่อนๆไปที่หัวข้อคำว่าอัศวินวิหกเพลิงภารกิจรายวันนะครับ อ่า อันนี้นะครับก็คือภารกิจรายวันนะครับที่เราจะต้องทำนะครับในทุกๆวันทำให้สำเร็จนะครับเพื่อรับโทเค็นเพิ่มเติมนั่นเอง นะครับเท่าที่ผมเช็คมาเนี่ยนะครับสำหรับในส่วนของภารกิจนะครับอัศวินวิหกเพลิงเนี่ยเขาจะมีแค่ภารกิจรายวันนะครับให้เราได้ทำนะครับเขาจะมีแค่ภารกิจรายวันเท่านั้นนะครับให้เราได้ทำซึ่งจะมีด้วยกันนะครับทั้งหมดสามภารกิจนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีภารกิจอะไรบ้างนะครับ สำหรับในภารกิจที่หนึ่งนี้นะครับเขาบอกว่าให้เพื่อนๆนะครับทำการล็อกอินในทุกๆวันนะครับ เพื่อรับโทเค็นตัวนี้หนึ่งชิ้น นะครับ ในส่วนของภารกิจต่อมาก็คือเล่นนะครับสามแมตช์นะครับ ในที่นี้หมายถึงครับเล่นในโหมดใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Battle Royale หรือว่า Multiplayer ก็ได้นะครับ ให้เราเล่นให้ครบสามแมตช์นะครับ เท่านี้ครับเราก็จะได้รับในส่วนของโทเค็น Hero Signal เนี่ยเพิ่มเติมอีกสองชิ้นนะครับ แล้วก็เล่นกับเพื่อนหนึ่งแมตช์นะครับ เราก็จะได้รับเพิ่มเติมอีกหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งภารกิจรายวันเนี่ยเขาก็จะมีแค่ สามภารกิจนะครับ ให้เราทำนั่นเอง ทีนี้นะครับถ้าเกิดใครเนี่ย มั่นใจแล้วนะครับ ว่าตัวเองเนี่ยสามารถสะสมได้ครบหรือว่าเก็บให้ครบนะครับ ให้เราไปที่หัวข้อคำว่า อัศวินวิหกเพลิงนะครับ แลกรับรางวัลนั่นเองนะครับ นี่ นะครับ ก็ ของรางวัลที่ใหญ่ที่สุดนะครับสำหรับในส่วนของภารกิจตัวนี้ก็คือปืนตัวนี้เนี่ยครับ นี่ เป็นปืน sniper นะครับ skin Hotspot นะครับ skin Hotspot นะอ่า นะครับเป็น skin ตัวนี้นะครับ ก็วิธีการแลกรับรางวัลนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีนะครับในส่วนของโทเค็นตัวนี้ Hero Signal เนี่ยทั้งหมดนะครับ ยี่สิบสี่ ชิ้นหรือว่า ยี่สิบสี่ อันนั่นเองนะครับ เพื่อทำการแลกรับนั่นเอง นะครับ หรือมันหรือไม่ก็จะมีของอย่างอื่นนะครับ ให้เราได้แลกไม่ว่าจะเป็น บัตร เอ็กซ์ พี นะครับ อ่าบัตรโกคาร์หรือไม่เป็นบัตรป้องกันแรงนะครับ แต่ของรางวัลที่ใหญ่ที่สุดไปก็ที่บอกไปก็คือว่าเป็นปืนตัวนี้นี่แหละครับ อ่า นะครับ ถ้าเกิดเราสามารถแลกแลกรับได้แล้วนะครับไอ้ตรงคำว่าแลกรับมันก็จะเป็นเป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมอัศวินวิหกเพลิงนะครับ นะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ของช่อง Gaming Mobile Channel วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย